หนึ่งคือตอนที่พี่ไปเจอน้องคนนั้นนะพี่ถามเขาว่าไม่รู้หรอว่าเขาอ่ะมีพี่อยู่แล้วแบบเขามีเมียอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยรู้ไหมว่าเขาตอบพี่ว่ายังไงพี่นี่หน้าชาเลยนะเขาพูดกับพี่ว่า
ฮะ
ก็แล้วไงอ่ะ เอาจริงๆคือ7
ฮะ
ปีอะมันไม่ใช่7 นาทีเนาะคือมันพี่ต้องผ่านช่วงเวลาที่แบบผ่านร้านกินข้าวด้วยกัน
ใช่ สวัสดีคร
ฮัลัโหลค่ะ
บ พี่พิมพ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่พิมพ์เองค่ะคบกับผู้ชายคนหนึ่งมา7 ปี
7 ปี
7 ปีเนี่ยคือพี่คบตั้งแต่มหก
ฮะ
นะจนพี่เรียนจบรับปริญญาครอบครัวเขามารับปริญญาพี่โดยที่ผู้ใหญ่เขียนแฮชแท็กเองว่ามารับปริญญาหลานสะใภ้
ฮะ ฮะ
อืมแล้วพี่ก็จะเล่าสั้นๆว่าถ่ายพรีเวดดิ้งก็แล้วอะไรก็แล้วแต่พี่เป็นคนล้มงานแต่งเขาเอง
อ้าวทำไมอะพี่
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้แรกๆเลยอะคือเขาน่ารักมากนะตลอดระยะเวลา6 ปีเต็มๆเขาไม่เคยนอกลู่นอกทาง
ครับ ฮะ
ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงไม่เคยมีอะไรให้พี่รู้สึกว่า
มันแย่เลย
เขาแย่
ฮะ
ใช่ ความรู้สึกพี่อะก่อนหน้าเขาพี่คุยมาเยอะแต่พี่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรแต่มาจริงจังกับเขาคือหยุดเจ้าชู้เพราะเขาเลยดีกว่า
ฮะ อ
พอหืยุดเจ้าชู้เพื่อเขาเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเทพบุตรอะคนเนี้ย
ม อืม
คือแบบ เราหยุดถูกคนว่ะอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้พี่คิดแบบนั้นนะจุดนั้นนะ
ฮะ ครับ
พอพอวันหนึ่งที่ มันถึงวันที่เราแบบเราเป็นรักในวัยเรียนอะเนาะน้องหมอกพอช่วงที่เราเรียนมหาลัยเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่อยากอยู่บ้านผู้ชายอะมันดูไม่ดีแบบเวลาเขามารับเราไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะออกไปดูหนังไปแฝงตาม
ฮะ อื ม
food court อะไรอย่างเงี้ยของห้าง คือด้วยความออกไปบ่อยๆอะ
ฮะ
นึกออกป่ะเงินมันก็ร่อยหรอด้วยความที่เราอะยังไม่ได้ทำงานเนาะ
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นอะมันมีเงินอยู่40 บาทในกระเป๋าเขา
ครับ
ซึ่งพี่อย่าลืมเอากระเป๋าตังค์ไป ต้องบอกงี้ว่าเขาถามพี่มาคำนึงว่าเตงกลับบ้านไหมเดี๋ยวเขาไปส่งที่บ้านเตงไปนอนเปิดแอร์เย็นๆที่บ้านกินข้าวกับแม่ถ้าอยู่กับเขาอะมันมีตังค์แค่40 บาทอะมันซื้อข้าวได้แค่กล่องเดียว
ฮะ
พี่พูดกับแฟนพี่ว่า เขารักตัวเอง ข้าวกล่องเดียวแบ่งกันกินก็ได้เขาอยู่ได้เพราะเขาอยากอยู่กับตัวเองไง
อืม
ข้าวกล่องเดียวไข่ดาวยังไม่ได้เลยนะน้องหมอกข้าวกะเพรากล่องเดียวค่ะแบ่งกันคนละฝั่ง
ใช่
ผ่านจุดนั้นมาพอถ้าถามคำถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกล้มงานแต่งทั้งที่งานแต่งงานเป็นฝันสุดท้ายของผู้หญิงนะพี่เชื่ออย่างนั้นเพราะชุดคุยพี่ใส่ไปแล้วไง
ใช่ มันใหญ่มาก ฮะ
พี่ลองชุดแต่งงานทั้งน้ำตาพอพี่จับได้ว่าแฟนพี่นอกใจไปมีภรรยาน้อยพี่ใช้คำนี้ได้เลยนะเพราะว่าตอนนั้นคือทุกคนยอมรับในสถานะของเราอะสังคมรู้ทุกคนรู้หมดแล้ว
ฮะ อืม
อืม คือแล้ววันที่พี่จับได้น้องหมอกรู้ไหมพี่อะไปรู้วันไหนพี่รู้วันที่31 ธันวาคมทุกคนกำลังวีดวายวีดวาย5 4 3 2 1พี่นอนร้องไห้นะคะ คือวินาทีที่แบบคนอื่นเขาดาวอะที่พี่เปรียบเทียบให้น้องหมอกฟังคือพี่เห็นโทรศัพท์เขา
ครับ อื
แล้วคือในแชทคือพี่จะบอกว่ามันเป็นแชทที่ติดเรทมากพี่รู้ว่าพี่ไม่สามารถออกอากาศตรงนี้ได้แน่ๆแต่คือถ้าพี่อธิบายอย่างเงี้ยน้องหมอกน่าจะเข้าใจ
ม ฮะ เข้าใจฮะ
อารมณ์หัวอกคนเป็นเมียคือจับโทรศัพท์สั่นแบบ คือเดี๋ยวจะฆ่ามันให้ตายอะตอนนั้นนึกออกใช่ปะคือ feel เราแบบเฮ้ย6
ฮะ
ปีที่ผ่านมา you ไม่เคยเป็นแบบเนี้ยอะไรเข้าสิง you
อืม
พี่ต้องโทษตัวเองว่าพี่ดูแลเขาไม่ดีหรอขนาดไปฝากกับพี่ที่ทำงานที่เป็นหัวหน้าแผนกเขาทำงานโรงแรมเนาะ
ฮะ
ต้องไปทำงานโรงแรมพี่ไปฝากกับหัวหน้าเขาเออดูแลฝากดูแลแฟนพี่ด้วยนะคนนี้คนนี้อะไรเงี้ยเขาเป็นคนอย่างนี้งี้ฝากเหมือนฝากลูกเข้าโรงเรียนอ่ะน้องหมอก
ครับ
เวลาไปตัดผมพี่ก็พาเขาไปตัดผม ขนาดเขารถล้มพี่คืออาบน้ำเองไม่ได้
อืม ฮะ
ประทานโทษนะคะพี่นี่ล้างช้อนอวัยวะเพศล้างตูดล้างก้นคือทำให้หมดทุกอย่าง
อืม
เช็ดตรงเช็ดตัวหากบคงกับข้าวทำความสะอาดบ้านแล้วจะทำให้ทุกอย่างอะไรที่บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นแม่ศรีเรือนนั่นคือพี่อะถอดออกไปเลย
ฮะ
อะไรที่พี่ทำให้เขาได้อะพี่ทำให้หมดเหลือแค่อย่างเดียวคือไปยืนบังกระสุนแทนมันนั่นแหละ
โอ้โห
แต่ น้องหมอกรู้ไหมว่าวันที่มันใส่ไม้สามขาไปอะ
ฮะ
ไปเริ่มไปทำงานอะมันไปหาผู้หญิงคนนั้นที่หอนะ
เวนแท้
แต่พี่ดูแลเขาตอนที่เขานอนเป็นผัก แล้วเวลาที่มันไปฉีดยามันไม่กล้าให้พยาบาลฉีดต้องเรียกพี่เข้าห้อง ICU เข้าห้องฉุกเฉินอะไม่ใช่ ICU เข้าห้องฉุกเฉินเพื่อเอาพี่อะไปกอดถ้าไม่งั้นพยาบาลบอกว่าน้องไม่ยอมฉีด
ฮะ
แต่บอกก่อนนะว่ามันอายุเท่าพี่นะ
โทษนะครับ
อายุเท่าพี่นะ
พี่พิมพ์พอจะบอกได้ไหมครับพี่พิมพ์พอจะบอกได้ไหมว่า
เออแต่เหมือนมีลูก อ่ะฮะ
ตอนที่เราจับได้วันนั้นน่ะเขาแซบกันมาก่อนหน้าเราก่อนที่เราจะรู้ว่านานไหมพี่
อือฮึ อืม3 เดือนค่ะ3 เดือน เอางี้ดีกว่าผู้หญิงรู้
ผู้หญิงรู้
พี่สืบมาแหละผู้หญิงรู้รู้แต่จะเอาพี่ใช้คำนี้นะรู้แต่จะเอาทางฝั่งของเราอะนะก็แบบว่าเขาแค่อยากเปลี่ยนรสชาติเขาไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นเขาแค่สงสารน้องเขาไม่กล้าทิ้งและเขาให้คำพูดกับพี่ว่ายังไงที่รักก็เป็นที่หนึ่งของเขาพี่พูดเลยว่าไม่โนค่ะฉันไม่ได้ต้องการเป็นที่หนึ่งฉันต้องการเป็นที่เดียวถ้าคุณให้ที่เดียวของฉันไม่ได้คุณไปเลยค่ะแต่สุดท้ายเขากลับมากราบเท้าพี่ขอโอกาสจากพี่แล้วพี่บอกน้องหมอกเลยว่าพี่พูดว่าถ้าคุณจะเลือกฉันไปเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นกับฉัน
อืม ฮะ ฮะ ฮะ
พี่ไปถึงห้องผู้หญิงพี่ก็พูดกับน้องคนนั้นสมมติชื่อน้องคนนั้นเป็นน้องหมอกแล้วกันเนาะคือพี่ก็กอดน้องหมอกแล้วพี่พูดว่าพี่ขอโทษที่พี่ดูแลผัวตัวเองไม่ได้ทำให้เขาต้องมาทำลายชีวิตหนูพี่จะให้แฟนพี่เป็นคนเลือกว่าเขาจะเลือกหนูหรือเลือกพี่
ฮะ
แฟนพี่เลือกพี่พี่ก็เลยพูดว่าให้สองคนเนี้ยพูดให้ตรงกันว่าพี่กับเขาห่างกันเฉยๆ แล้วหนูก็เลยแค่เข้ามาคุยพอรู้ว่าเขากลับมาคบกับพี่หนูก็แค่เลิกคุยเพื่อป้องกันเมียน้อยและผัวตัวเองไม่ให้โดนด่าว่าแย่งผัวเขาอะ
ฮะ
หมอคิดว่าพี่อะใจขนาดไหนอะ
ใจใหญ่มาก
จะมีผู้หญิงสักกี่คนน่ะไปบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ผิดอะ ร้อยทั้งร้อยมีแต่คนประจานว่าอีเนี่ยแย่งผัวชาวบ้านนู่นนี่นี่นั่น
อืม ใช่ฮะ
บลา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 แต่พี่ไม่ทำสิ่งที่พี่ไม่ทำไม่ใช่ว่าพี่อะไรแต่พี่ห่วงความรู้สึกของน้องเขาในความที่เราเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกัน
ฮะ
ที่สุดเหนือกว่านั้นคือ แฟนพี่คือสามีพี่ พี่ต้องปกป้องหน้าตาเขานั่นคือความคิดที่พี่คิดนะตอนนั้นนะ
ครับ
แต่ความเมตตาของพี่พี่คิดผิดน้องหมอก เชื่อไหมว่าเขายังแอบส่งเสบียงแอบช่วยเหลือกันค่าห้องแอบโอนให้กันซึ่งพี่อะรู้ทุกอย่าง แล้วยังไงต่อคือสุดท้ายพี่ให้โอกาสเขาถึงห้าครั้งพอครั้งที่ห้าพี่จับได้พอเขาพยายามลบหมดทุกอย่างแต่พี่ก็ไปกู้ข้อมูลมาความแบบ
อืม
skill เมียเนาะ
ครับ
มันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบกลิ่นอะคือกลิ่นมันจะแบบกูว่ายังอะกูว่ายังคือจับจับจับแล้วก็เจอจับแล้วก็เจอกับคนเดิมนะ
ฮะ ฮะ
พอครั้งที่ห้าเขาเริ่มขึ้นเสียงเออพอครั้งที่ห้าเขาเริ่มขึ้นเสียงใส่พี่เขาบอกว่า
มีเซนส์แรงมาก
ทำไมมึงอยากเลิกกับกูมากเหรอมึงลื้อเหรอมึงค้นเหรอแล้วเขาก็ตบพี่ตีพี่บีบคอพี่คอพี่นี่ม่วงเลยถ้าวันนั้นแม่พี่ไม่อยู่บ้านพี่ว่าพี่ตายคาบ้านพี่คงไม่ได้มานั่งคุยกับหนูอะ
อืม
เออ
โอ้เศร้าเลย
คือ วันนั้นพี่กราบเท้าเขานะเปลี่ยนเป็นพี่อะกราบเท้าเขาแล้วพี่พูดว่าไปเหอะ
ฮะ
เราขอชีวิตเราคืนเธอไปจากเราเหอะวะเราเหนื่อยมากแล้ววะเราไม่ไหวแล้วอะ
ฮะ
แล้วงานแต่งเราไม่แต่งแล้วนะ เออแล้ว ขอคืนชีวิตให้กันนับจากนี้ขอให้เธอไปมีชีวิตที่ดีแล้วกัน
ฮะ
อืมหลังจากนั้นเราก็ move on ออกจากกัน แล้วหลังจากนั้นได้เดือนหนึ่งมั้งเดือนหนึ่งนะเต็มเต็มนะที่เราไม่ได้คุยหรือติดต่อกันเลยถัดไปอีกเดือนหนึ่งเข้าเดือนที่สองเขาโอนเงินหาพี่ ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นตอนที่คบกันเขาโอเคมากนะเขาให้เงินใช้พี่ทุกเดือน
ฮะ
แล้วตอนที่เลิกกันไปเนี่ยเว้นไปเดือนหนึ่งอีกเดือนที่สองอ่ะมันโอนเงินมาให้พี่พี่ก็เลยถามพี่ก็เลยโทรกลับไปถามใช้เบอร์ออฟฟิศโทรไป
ฮะ
ว่า โอนมาทำไมคะ ก็เขาอยากโอนเงินให้เมียใช้อืมไม่ใช่แล้วค่ะผิดคนแล้วค่ะตอนนี้เราเลิกกันแล้วนะคะไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะคะ
ครับ
พี่โอนเงินคืนเขาแล้วพี่พูดว่าเศษเงินแค่นี้ที่ฉันหาได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเอาจากคุณ
สุดยอด
หมดหน้าที่ที่คุณต้องดูแลฉันแล้วจบค่ะ จบค่ะไม่ต้องมาวิงวอนค่ะหลังจากนั้นพี่ก็เลยตัดจบเพราะว่าพี่ก็ได้แฟนใหม่แล้วด้วยตอนนั้น
อืม อืม
อืม
สุดยอด แล้ว
แต่
ฮะแต่
มาอยากถามอะไรไหมเอากรณีแรกถามก่อนก็ได้พี่ที่พี่เล่าอ่ะพี่อยากให้น้องๆยุคเนี้ยเข้าใจว่ายุคของพี่กับยุคของน้องตอนเนี้ยยุคของพี่ก็น่าจะใกล้ๆน้องหมอกเนอะคือยุคของเรามันจะเป็นอะไรที่แบบว่า
ครับ ใกล้ฮะ
MSN
อ่าใช่
เออยังไม่เฮ้ยคือยุคนั้นนะครูยังให้ส่งจดหมายอยู่เลยนะเว้ยวิชาภาษาไทย่อะ
ใช ใช่
ติดสแตมป์นึกออกว่าถ้าส่งไม่ถึงครูอะเราไม่ได้คะแนนแต่เด็กยุคเนี้ยคือแม่งโตมากับแท็บเล็ต
ใช่
iPad อะไรต่างๆนานาเราอ่ะพี่อยากบอกกับน้องหมอกว่าเราสองคนอ่ะน่าจะแบบอย่างเงี้ย stream คุยแล้วแบบให้น้องมองในอีกมุมนึงว่ารักใสๆมันก็มีแต่เดี๋ยวเนี้ยอันตรายมันก็เยอะนะที่พี่ดูข่าว่อ่ะ
ใช ฮะ
คือถ้าพี่มีลูกพี่คงห่วงมากอ่ะจริงๆต่อให้สมัยเนี้ยจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายมัน ข่าวมันรายวันมากเลยอะ
ใช
คือ่จะรักใครเราต้อง protect ตัวเองเหมือนที่น้องเฟิร์สบอกส่วนหนึ่งถูกแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องแยกแยะว่าถ้าเรารักกันอะต้องพากันเรียนนะก็เหมือนของพี่อะกับแฟนคนเนี้ย7 ปีอะเราพากันเรียนจนจบพร้อมกันนะคะ
ครับ อืม
อืม
พี่พิมพ์ครับแล้ว
อืม
จากวันนั้นที่เรา
ค่ะ
เจอเรื่องร้ายๆมาฮะไอเรื่องวันนั้นจนวันเนี้ยมันผ่านมากี่ปีแล้วครับพี่
อ่าฮะ ค่ะ อืมปีที่พี่เลิกกับคนนั้นรู้สึกจะปี62นะ
อ้าวก็ 2 ปีที่แล้วเนี่ยสิพี่
หก ไม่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 61 61พี่จำผิด 61เพราะพี่รับปริญญาปี61ใช่ใช่ปี61
หกหนึ่ง สาม แสดงแสดงว่าพี่ก็เพิ่งจะผ่านมันมาความรู้สึกก็คือเหมือนกับเมื่อวานนี้เองอะดิพี่
ใช่ เอาจริงๆก็ใช่นะ
แล้ว แล้วเราฮิวตัวเองยังไงพี่ให้เรากลับมารู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งได้อะ
เอางี้พี่เล่าก่อนว่าถามว่าพี่อะพี่ต้องตอบก่อนว่ามันหนักมากสำหรับพี่เอาจริงๆคือ7
ฮะ
ปีอะมันไม่ใช่7 นาทีเนาะคือมัน
ใช่
พี่ต้องผ่านช่วงเวลาที่แบบผ่านร้านกินข้าวด้วยกัน
ฮะ
มุมนั้นเราเคยหยอกล้อกัน
ฮะ
นึกออกใช่ปะคือเราสองคนน่ะน่าจะมี moment ผ่านอย่างเงี้ยมาก่อนเราจะรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้ง
อืม
แต่พี่จะคิดเสมอว่า ฟังเพลงเศร้า มันไม่ได้ช่วยแต่กูจะร้องเพลงเศร้า
ใช่
พี่เป็นแบบนี้นะพี่ไม่รู้ว่าทุกคนจะหาทางออกแบบไหนแต่สำหรับพี่พี่ชอบร้องเพลงแล้วการร้องเพลงของพี่อะมันช่วยพี่ปลดปล่อย
ฮะ
การร้องเพลงที่มันแบบ
อืม
กระแทกในอารมณ์ที่เรารู้สึกว่า
มันตรง
เออเหมือนเหมือนเออเหมือนวันนั้นที่มันตรงเหมือนเหมือนกับผู้ชายคนเนี้ยที่พี่เลิกกันหลังจากเลิกกันไปพี่ร้องเพลงไม่สมศักดิ์ศรีนะ
ฮะ
แล้วท่อนที่บอกว่าแล้วสักวันคุณจะรู้ว่าคนที่รักคุณน่ะอยู่ตรงนี้
ฮะ
พี่ก็จะแบบใส่ตรงนั้นตรงท่อนนั้นแล้วคนจะชื่นชมพี่เพราะพี่ชอบไปร้องตามร้านอาหารเขาก็จะบอกทำไมน้องร้องเพราะจังพี่ก็จะแบบว่าอ๋อทุกอย่างมันอยู่ที่
อืม ฮะ
feeling ค่ะ <laughs> ล้วนๆล้วนๆเลยค่ะ
ถึงพริกถึงขิง
<laughs> ไม่มีอะไรเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
พี่ แต่ พี่ดีอย่างหนึ่งนะฮะก็คือพี่ร้องเพลงเศร้าแล้วพี่รู้สึกอินกับมันเวลาผมอกหักอะไรเงี้ยผมร้องเพลงเศร้าแล้วผมหัวเราะพี่รู้ป่ะเพราะอะไรอะ
อืม อืม
ร้องผิดคีย์ จบเลยตรงนั้นเลย
ปีนคีย์ใช่ไหม
นอนกองกันเลยหัวเราะ
เออ
ใช่อ๋อแต่ความ
ก็เหมือนที่น้องหมอกเคยทำคลิปพี่จำได้มีอยู่คลิปหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราอกหักไปฟังนะเว้ยเพลงเศร้าไปฟังเพลงต่างชาติไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมแกก็จะฟังมันไม่ออกเนี่ยพี่จำได้พี่ดูคลิปเราบ่อยมากดูซ้ำๆดูวนๆเนี่ย
ฮะ ใช่ ใช่ก็ นี่เชื่อเลยว่าเป็นแฟนคลับช่อง
เออ
PjMok ตัวจริงอะพี่
จริงๆพี่จำได้แทบทุกคลิปเอาง่ายๆเราเป็นคนทำเรายังลืมเลยคลิปที่พี่บอ่กว่าไอ้นั่นไอ้นี่อืมแล้วมันมีอยู่คลิปหนึ่งน้องหมอกยังเคยทำเลยว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าวิวัฒนาการเราอะจะมีโทรศัพท์ที่พับได้ตอนนี้พับได้แล้วเห็นยัง
ใช ผมลืม ฮะ ตายคุณพี่เมื่อไหร่น้องทำเมื่อไหร่
<laughs> นานมากตั้งแต่แบบสมัยคุณน้องเปิดช่องแบบช่วงปีแรกๆเลยมั้งไอคลิปที่มันจะแบบเอ้ยเราจะต้องออกไปนอกโลกได้โทรศัพท์เราจะพับได้ในอนาคตเหมือนกระดาษเลยพวกแกอะไรอย่างเงี้ยที่เราเล่นในวิดีโอลองกลับไปรื้อดีๆมี
โอ้ อืม โหพี่
เออ
น้องทำแบบ
พี่อะฟัง
ฮะ
ฟังช่องน้องอะทุกคืนพี่ทำ playlist ของพี่ไว้เลยส่วนตัวพี่ก็เปิดฟังเสียงน้องหมอพี่ก็หลับ
จะลืมน้องไว้เนี่ยอนาคตอ่ะไม่ลืมน้องมั้งอนาคตอะฮะ
เออ พี่ต้องถามน้องหมอกมากกว่าป่ะเป็นยูทูบเบอร์มีผู้ติดตามน้องๆน่ารักน่ารักหลายคนขนาดไหนจะลืมพี่พิมพ์หรือเปล่าคะ
ไม่ลืมอย่างแน่นอนฮะ หมอกเองนะพี่ก็
อือฮึ
เอาตรงๆจากใจเราก็เริ่มทำช่องนี้
ครับ
จากความรักที่มันไม่โอเคเรามาปลดปล่อยอันนี้ซึ่ง
ค่ะ
มันก็ปังพี่ใช่
อือฮึ อืม
แล้วก็มาเจอพี่วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยฮะ
พี่อะขอบคุณมากที่แบบขอบคุณอะไรหลายๆอย่างเอาจริงๆอะพวกเราอะต้องขอบคุณความรักเนอะ
ครับ ใช
คือถ้าเราไม่ผิดหวังกับความรักหรือไม่ได้
่
in love กับความรักเราอาจจะไม่ได้อินกับช่องน้องหมอกก็ได้
นี
อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนที่นั่งอยู่ในแชทตรงเนี้ยก็คงไม่ได้แบบอุ้ยจริงพี่ฮ่าฮ่าเออใช่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะมีมุมแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเป็นน้องเฟิร์สอาจจะมองในมุมแบบยังเป็นรักที่ยังไปได้เรื่อยๆแต่ของพี่เนี่ย
่
process แรกที่พี่เล่าให้น้องหมอกฟังอ่ะก็คือเป็นเหมือนพี่เป็นหลวงถูกป่ะ
ฮะ
แล้วพี่โดนน้อยแย่งแต่ process ที่สองหลังจากนั้นพี่เป็นน้อยโดยที่พี่ไม่รู้ตัวนะ
ครับ อื ม แล้ว เดี๋ยวโพสต์ที่สองเดี๋ยวเบรกก่อนนะพี่มองอยากถามที่ว่า
อือฮึ
ก่อนหน้านี้สักประมาณอาทิตย์ก่อนมันมีข่าวที่ว่าเมียหลวงไปบ้านเมียน้อยที่แต่งงานกันแล้วฝั่งเมียน้อย
อืม ค่ะ อ่าฮะ อ่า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 ดูดู
น่าจะรู้
ค่ะ
เห็นข่าวเนี่ยแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนของฉันเลยว่ะอะไรอย่างงี้ไหมพี่
อืม ใช่เอาจริงๆคือเหมือนคือเอาจริงๆพี่ลืมเล่าไปช็อตหนึ่งคือตอนที่พี่ไปเจอน้องคนนั้นนะพี่ถามเขาว่าไม่รู้หรอว่าเขาอะมีพี่อยู่แล้วแบบเขามีเมียอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยรู้ไหมว่าเขาตอบพี่ว่ายังไงพี่นี่หน้าชาเลยนะเขาพูดกับพี่ว่า
ฮะ
ก็แล้วไงอะถ้าเป็นอะไรหลายๆคนคงจะตบหรืออะไรไปแล้วแต่สำหรับพี่พี่ไม่ค่ะเพราะตอนนั้นที่พี่ไปเคลียร์คือวันที่พี่ไปเคลียร์คือวันที่1เนาะที่พี่บอกแล้วว่าพี่จับไปวันที่31
อืม ฮะ
วันที่19มกราพี่ต้องรับปริญญาค่ะ
อื
สิ่งที่สะท้อนในใจพี่อย่างเดียวคือฉันเป็นหลวงอ่ะฉันมาก่อนฉันไม่จำเป็นต้องลงไม้ลงมือกับหล่อน
ม
คิดในใจนะ
อืม
อย่างที่สองคือฉันปัญญาชนค่ะฉันจบปริญญาตรีที่มีปัญญาหาผัวเองได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปตบตีแย่งผู้ชายกับใครเพราะผู้ชายเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขาเลือกฉันนะแล้วยังไงอ่ะต้องตบด้วยเหรอคำพูดเธออาจจะเจ็บนะแต่การกระทำฉันอะฉันว่าเธอเจ็บกว่าฉันเยอะอะ
ฮะ อืม โอ้ยพี่สุดยอด
ซึ่งมันก็จริง ซึ่งมันก็จริงมากค่ะน้อง เพราะว่าเขาไปโพสไอจีว่าไงรู้ป่ะ ต้องดีขนาดไหนเธอถึงจะเลือกอ๋อเหรอ ต้องดีขนาดไหน
แสดงว่า
รู้ว่าเขามีเมียก็ยังจะแย่งต้องดีขนาดไหนเหรอ
แสดงว่าเราดีกว่าเขามากแน่เขาถึงได้โพสต์อย่างนั้นแสดงว่าเราดีถึงขนาดที่ผู้ชายเลือกเราอ่ะ
เออ เอางี้ดีกว่าน้องหมอกคือทุกอย่างเลยนะตั้งแต่พี่เลิกกับ
ฮะ
แฟนพี่ไปอ่ะเขาพยายามเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นพี่เลยนะพี่เหมือนส่องกระจกแล้วเห็นตัวเองอ่ะ
อื
นึกออกปะมีแต่คนทักว่าทำไมอีนี่มันแบบมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่สมัยไอ้นี่คบเลยวะอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนจะชอบภาพข่าวมาบอกแต่พี่จะชอบบอกว่าเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ม ครับ อืมแล้ว
เออมันจบกันไปแล้วอือฮึ
ครับแล้วสรุปแล้วไอ้คนไอ้แฟนคนนั้นนะ <laughs> แฟนคนนั้นน่ะเขา
ค่ะ <laughs> อ่าฮะ
comeback ไปหานางเอ้ยคนนั้นไหมครับ ผู้หญิงคนนั้นไหมฮะ
ใช่เขากลับไปคบกันนะตั้งแต่เลิกกับพี่เขาก็แอบไป
ปัจจุ อืม
สวีทกันในไอจีได้สักพักหนึ่งก็มาขึ้นสถานะในเฟซแล้วก็ย้อนกลับไปวันครบรอบคบกันอะสังเกตป่ะในเฟซอะมันจะมีคือครบรอบกั่นมา1
ใช
ปีแล้วนะเธอที่เพิ่งเลิกกับพี่ไปอะ
อืมแล้ววันนี้ก็ยังคบกันอยู่ใช่ไหมฮะ
วันนี้เขาเลิกกันแล้วค่ะล่าสุดคือที่พี่รู้มาคือเขาเลิกกันแล้วแล้วก็ผู้ชายแฟนเก่าพี่อะเคยเกือบจะฆ่าตัวตายนะเพราะว่าโดนผู้หญิงคนเนี้ยทิ้ง แต่พี่ก็ยังกลับไปคุยกับแฟนเก่านะพี่พูดว่าวันนั้นที่เธอทิ้งฉันฉันไม่เหลือใครนะแต่วันเนี้ย
ฮะ
ที่เธอโดนเขาทิ้งอะเธอเหลือฉันนะถามว่าพี่เจ็บไหมหรอพี่รู้สึกแค่ว่าวันหนึ่ง ถ้าพี่ลองรักใครแล้วอะหมอพี่เป็นคนที่ ก็รักอะรักเลยอะ คือแต่ถามว่าถ้าถามกลับมาแล้วพี่เอาไหมพี่ไม่เอาคือพี่ถือว่าวันที่เราคบกันให้โอกาส5
ฮะ
ครั้งเนี่ยพี่ว่าพี่สุดแหละ
ฮะ
สำหรับผู้หญิงคนนึงนะ แต่สำหรับที่พี่ให้เขาอะ คือพี่อยากให้เขารู้สึกว่ายิ่งพี่ดีแค่ไหน เขาจะยิ่งเจ็บและเสียดายมากเท่านั้น
อือหือ
นี่พี่ฆ่าคนแบบเลือดเย็นนะรู้ป่ะที่พี่ทำอ่ะ
ใช่
หลายคนอาจจะบอกว่าพี่ใจกว้างเปล่าค่ะพี่ไม่ได้ใจกว้างแต่พี่อำมหิตกว่าที่คนอื่นคิดเยอะพี่ไม่ได้ลงมือทำเลยพี่ไม่ได้ตีใครพี่ไม่ได้ทุบใครและพี่ก็ไม่ได้ไปชี้หน้าด่าใครแบบต่ำๆด้วยเราต้องชนะแบบหงส์ค่ะ สาวๆที่ฟังไว้ในแชทนะคะเราต้องชนะแบบหงส์ค่ะเราจะต้องไม่ไปทำตัวเกลือกกลัวสกอยแว้นไม่เอาอ่ะไม่เอาเราจะต้องสวยแบบเราไงหรออ๋อเขาไม่ดีกับเธอใช่ไหมอ่ะนี่ถ้าเธออยู่กับเราเราคงดูแลเธอได้ดีกว่านี้เสียใจด้วยจริงๆนะสู้ๆนะ
ฮะ
ประมาณนั้นแหละเนี่ยแหละคือพี่เลยจริง
<laughs> สมมติว่าตอนนี้เขานั่งดูพี่อยู่พี่จะทำไงครับสองคนนั้นอะ พี่จะคุยอะไรกับเขาไหม
ถ้าเขานั่งดูอยู่หรอก็บอกว่าเอ้าเลิกกันแล้วหรอ
<laughs>
<laughs> ก็ขอให้ไปได้ก็ขอให้เขาไปกันด้วยดีอะไรอย่างนี้
เขาจะบอกว่าไปได้ไม่ดีหรอกค่ะพี่ตอนนี้มันแตกไปแล้วค่ะวงแตกแล้วค่ะ
เออ แตกไม่แตกอันนี้ก็อยู่ที่เวรกรรมนะคะคุณน้องเอาเขาไปแล้วก็ดูแลพี่ด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่อย่างที่พี่เล่าเกริ่นกับน้องหมอกตอนแรกเนาะคืออยู่กับพี่อ่ะมันหนึ่งว่าพี่มีลูกไม่ได้เหมือนพี่มีผัวจริงๆทุกอย่างสากกระเบือยันทรานส์ฟอร์เมอร์อีนี่หมดคือเขาอะพูดกับพี่ตลอดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีอะไรดีเทียบเท่าเธอเลยแล้วเขาก็พูดมาคำหนึ่งตอนที่ก่อนจะเลิกกับพี่ไปนะเขาพูดว่ายังไงเขาก็ยังอยากให้พี่เป็นแม่ของลูกถ้าวันหนึ่งเขาหยุดเจ้าชู้ได้เขาจะกลับมาแต่งงานกับพี่
<laughs> ฮะ ฮะ ครับ
พี่บอกว่าไม่มันจะไม่มีวันนั้นคนเดิมที่เคยรักเธอมันตายไปตั้งแต่วันที่เธอทำร้ายเขาแล้วคือวันนั้นที่กราบมันอะไม่ใช่กราบให้อยู่กราบให้ไปมึงไปจากกูเหอะปล่อยกูเหอะคือรักกูยังไงวะทำร้ายกูทุกวัน
ฮะ พี่โดนเขาทำร้ายร่างกายบ่อยไหมฮะ
ครั้งเดียวนะครั้งเดียวคือวันนั้นเลยเหมือนเขารู้สึกแพ้พี่อะน้องหมอกเท่าที่พี่รู้สึกสัมผัสได้นะคือเหมือนอยากจะทำตัวเจ้าชู้อะแต่ทำไมมันรู้ทุกเรื่องเลยวะแต่พี่ต้องบอกต้องแอบกระซิบน้องหมอกก่อนว่าก่อนหน้าที่มันจะทำอย่างเงี้ย
อืม ครับ
skill มันอะโคตรอนุบาลเลยอะพี่ทำได้ถ้าพี่ทำพี่ทำได้มากกว่าที่มันทำอีกแล้วมันจะไม่มีวันรู้เลยว่าพี่มีผัวซ้อนแต่พี่ไม่ทำไงคือพี่จะถือคติที่ว่าถ้าใครดีกับพี่พี่ดีกับพี่ดีตอบพี่ยินดีเป็นที่ปรึกษาพี่ยินดีช่วยทุกอย่างที่พี่ช่วยได้ยกเว้นเรื่องเงินอ่า
<laughs> ฮะ อืม ฮะ ครับ เหมือนกันครับ
และที่ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้า ถ้าใครร้ายกลับใส่พี่ถ้าสิ่งที่พี่ร้ายกลับคืออย่างที่พี่เล่าให้เราฟังอะ
ฮะ
รับให้ได้นะ
วันหนึ่งก็จับได้ว่าแฟนเราไปมีคนอื่นน่ะแล้วแบบคนอื่นที่มันไปมีน่ะเยาะเย้ยเราแล้วไงแล้วไงอย่างเงี้ยวันนั้นน่ะแบบโกรธจนหน้าแดงเถือกเลยจะห้าม
อืม อือฮึ พี่บอกตรงนะวันนั้นแบบวันนั้นนี่เก่งเก่งจิกจิกปลายเท้ามากเลยนะวันนั้นน่ะใส่ผ้าใบไป
ฮะ ฮะ ครับ
คือพยายามสิ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่จะชนะได้คือพี่จะต้องไม่มีน้ำตาให้ผู้หญิงคนนั้นเห็น
ครับ
ว่าเนี่ยกูทำลายครอบครัวมึงสำเร็จพี่แค่ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่านิ่งที่สุด
แล้วถ้าแบบมันท้าทายจะให้เราทำร้ายร่างกายเขาหรือแบบท้าตบตีอย่างเงี้ยเราจะออกไงฮะ
เอาจริงๆอ่ะเขาพูดคำพูดเขาอ่ะเขาพูดเยอะมากนะขนาดแฟนพี่อ่ะมันรู้ว่าพี่เป็นคนแรงมันเหมือนพยายามจะเบรก
อืม
support พี่ตลอดแต่พี่ก็เฉยๆอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วคือช่วงเวลาที่เราเจ็บที่สุดอ่ะคือตอนที่เราเดินออกมาจากห้องของอีนั่นแล้วเหมือนแฟนเราไม่อยากเดินออกมาแล้วมันส่งสายตาวาวอนกันนะน้องหมอกตอนนั้นพี่โคตรเจ็บอ่ะพูดตรงแบบ
อืม
กูอยากจะลงไปซุดตรงนั้นเลยอ่ะคือ7 ปีที่ผ่านมามึงทำให้กูรู้สึกเป็นอากาศได้อ่ะ
ฮะ
แต่ยังไงผัวก็ต้องกลับกับกูในใจคิดอย่างนั้นแค่คำเดียวใช่แต่ระยะทางที่กลับเขาให้พี่กอดเขาตลอดให้มือพี่อยู่ที่เอวเขาตลอดแต่พี่ก็คือร้องไห้ตลอดทางอ่ะคือออกมาเราถึงมาร้องไห้กับผัวตัวเองแต่เราจะไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นเห็นน้ำตาแต่คือพี่ไม่ไหวจริงๆนะจริงๆถ้าจะไม่ให้ร้องเลยอ่ะไม่ไหวจริงๆนะ
แล้วค่อยไปเคลียร์เอา ครับ อืม โห หก ฮะ มันหกปี ใช่ฮะ
น้องหมอกจะถามพี่ว่าหลังจากนั้นพี่ใช้เวลานานแค่ไหนในการ move on ถูกไหมโอเคคือพี่บอกว่าพี่ให้โอกาสแฟนคนนี้5 ครั้งเนาะ
ฮะ
พอครั้งที่สามปุ๊บพี่รู้สึกแหละว่าที่พี่ให้โอกาสเขาสี่ห้าเนี่ยพี่ให้โอกาสเพราะความผูกพันนะน้องหมอก
ครับ
ความรักมันจบลงตั้งแต่พี่จับได้ครั้งที่สอง พี่หมดรักเขาแล้วแต่พี่ยอมรับตรงๆจากใจเลยว่ามันยังปล่อยกันไปไม่ได้เพราะทุกทุกวันอ่ะเขาจะไปส่งพี่ที่มหาลัยแล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมหาลัยเขาซึ่งมันอยู่คนละที่นะแล้วตอนเย็นขี่จากมหาลัยมันมารับพี่แล้วก็กลับมาส่งที่บ้านช่วง4
อืม ฮะ ฮะ
ปีที่เรียน เขากับพี่จะนอนคนละบ้านแต่จะเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยตลอดเวลาจะห่างกันแค่ตอนนอน
ฮะ
ถ้าช่วงที่เรียนจบแล้วปุ๊บช่วงที่เขาฝึกงานตลอดเวลา1
อืม
ปีเต็มอยู่บ้านพี่แล้วทุกเช้าที่ถามว่าทำไมเขาถึงอยากให้พี่เขาพูดว่าพี่เป็นเมียที่ดีที่สุดในชีวิตและเขาไม่มีวันหาได้คือน้องบอกรู้ไหมตื่นเช้ามาพี่วางผ้าขนหนูกางเกงในกางเกงสแล็กเสื้อเชิ้ต แล้วก็แขวนเสื้อเอาไว้ทุกอย่างเอาง่ายๆแค่มันตื่นมาก็หยิบใส่ได้เลย
อืม
ยาสีฟันก็แปรงก็คือวางแปรงไว้ให้ในห้องน้ำบีบยาสีฟันทิ้งไว้
อย่างกับแม่เลยพี่
ก็อย่างที่พี่บอกนั่นแหละ
<laughs> ฮะ
เออแล้วก็คือตอนช่วงที่จับได้อ่ะพอเริ่มครั้งที่สี่เนี่ยพี่เริ่มคุยแล้วไปเจอพี่คนหนึ่งที่โปรไฟล์เขาดีมากอะคือเลิศ
ฮะ
หล่อรวยมีฐานะมีทุกอย่างเอาง่ายๆรวยไม่รวยเป็นเจ้าของบริษัททัวร์แล้วพี่ก็ไม่ได้คิดด้วยนะว่าโปรไฟล์ระดับหล่อแบบนั้นจะคบกับพี่
ฮะ ฮะ อ
เออื
ม
ถ้าพี่โคตรอยากส่งรูปให้น้องหมอกดูในแชทมากเลยหน้าแฟนคนเนี้ยคือแบบเขาหล่อจนเราไม่คิดว่าเขาจะคบกับเราอะเออแล้วด้วยความที่เขาเคยโทรหาพี่แล้วตอนนั้นพี่บอกตรงว่าก็พี่คบซ้อนอะเนาะพี่ซ้อนเพราะว่าพี่รู้ว่าพี่จะเลิกกับแฟนอยู่แล้วพี่ก็เลยซ้อนไว้แล้วทีเนี้ยพอเขาโทรมาปุ๊บอีผัวนอนอยู่ข้างอะเราไม่ต้องการให้มันรู้ว่ากูก็มีแบบไล่ไล่มึงอะคือถ้ามึงผิดมาตั้งแต่ต้นน้องหมอกเข้าใจพี่ป่ะ
ฮะ ฮะ อืม เข้าใจฮะ
คือพี่ไม่ได้ผิดพี่มาผิดตอนหลังก็คือมึงผิดกับกูก่อนกูก็เลยทำบ้างแต่ถ้าจะเลิกกูก็ต้องไม่ผิด เพราะกูไม่ได้ผิดตั้งแต่แรก
ใช่ ฮะ
เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องไม่รู้เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตัดสายพี่คนนี้บล็อกมั่งแล้วก็แอบไปปลดบล็อก <laughs> คือทุกอย่างอะจนกว่าพี่จะเลิกกับไอเนี่ยเต็มตัวแล้วพี่คนเนี้ยก็พี่อะเคยถามเขาว่าพี่มีแฟนมาเนี่ยถ้าพี่มีแฟนแล้วพี่มาหลอกหนูนี่หนูเจ็บมากเลยนะเขาบอกว่าคิดที่ดี